ถ้าหากว่าคุณนั้นกำลังมีคำถามว่าเนื้อของฉันมันหายไปไหนก็เตรียมทะยานสู่ยอดตึกหลบซ่อนในเงามืดเพื่อล่าเนื้อที่หายไปขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่MiniReview BloodHunt ล่าเนื้อริมระเบียง ก่อนที่ไปรับชมคลิปกัน ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าหากพวกคุณพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมกันเลย BloodHunt เป็นเกม Free to Play ที่พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Shark Mod AB ซึ่งได้วางจำหน่ายในวันที่ 7 กันยาที่ผ่านมา โดย BloodHunt เป็นเกม Battle Royale ในมุมมองบุคคลที่ 3 แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอะไร สิ่งที่ทำให้เราหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่น ก็คือธีมของเกมที่ถูก set up อยู่ในโลกของแวมไพร์ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยครับ ระบบเกมของ BloodHunt ถูกทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ โดยระบบเกมการเล่นแบบคร่าวๆ นอกจากการรวบรวมไอเทมเพิ่มพลังชีวิตและอาวุธสำหรับต่อสู้แล้ว ผู้เล่นยังจะสามารถเก็บความสามารถพิเศษเพื่อเพิ่มทักษะให้กับผู้เล่นได้อีกด้วย โดยทักษะพิเศษเหล่านี้จะสามารถเก็บได้จากการดูดเลือด NPC ซึ่งมีสถานะเหล่านี้ปรากฏอยู่ โดยสถานะพิเศษนี้จะมีทั้งหมด 4 ประเภท 4 สี และจะส่งเสริมทักษะต่างๆของผู้เล่นแตกต่างกันออกไป โดยแต่ละสีจะมีระดับทั้งหมด 3 ระดับ ซึ่งการเพิ่มปริมาณทักษะในแต่ละระดับก็จะทำให้พลังของผู้เล่นในด้านนั้นๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้น และไอเทมสำหรับการเพิ่มพลังชีวิตในเกม จากหลายๆเกมที่มีเพียงชุดเกราะ ยาเติมเลือด และยาสำหรับเร่งการรักษา ในเกมนี้คุณจะสามารถเติมเลือดได้จากการดูดเลือด NPC ภายในเกม หรือจากการดูดเลือดผู้เล่นที่ถูกเราโจมตีจนล้ม โดยการสังหารศัตรูด้วยการดูดเลือดจะทำให้ผู้เล่นคนนั้นได้รับทักษะพิเศษทั้งหมดที่ศัตรูคนนั้นเก็บมาอีกด้วย การฟาร์มไอเทมภายในเกมจะเป็นไปตามการออกแบบแผนที่ของเกม โดยแผนที่ในเกมนี้จะเป็นลักษณะแนวตั้งคล้ายกับ Hyper Scape ทำให้ไอเทมต่างๆ จะอยู่บริเวณหลังคาและตามซอกถนน และนอกจากนี้ยังมีร้านขายยาที่มีไอเทมเติมเลือดและรถตู้ชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถขนปืน รถตำรวจ และรถพยาบาล ซึ่งการเปิดหลังรถเหล่านี้จะทำให้ผู้เล่นได้ไอเทมต่างชนิดกันออกไป ตามประเภทของรถคันนั้นๆ และจงระวังให้ดีการเดินเหยียบรถโดยไม่จำเป็นจะทำให้สัญญาณการขโมยของรถดังขึ้น ซึ่งนั่นเป็นการเรียกแขกดีๆ นี่เอง ระบบการล้มจากการถูกโจมตีในเกมนี้จะแตกต่างจากเกมอื่น โดยสิ้นเชิง เนื่องจากระบบการล้มในเกมนี้ ถ้าหากคุณล้มแล้วไม่ถูกฆ่าจนตาย คุณจะสามารถลุกขึ้นมาได้เอง โดยมี HP จำนวนหนึ่ง แต่การลุกเองนั้นมันจะใช้เวลาพอสมควร ซึ่งทำให้เกมการเล่นในเกมนี้นั้น ดูเป็นการเอาชีวิตรอดที่กระเสือกกระสนพอตัว ปืนในเกมนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นปืนยุคโบราณ เพื่อให้เข้ากับธีมของเกม โดยจะมีหน้าไม้คู่ และหน้าไม้ธรรมดาเพิ่มเข้ามา โดยหน้าไม้นี้ก็ไม่ใช่อาวุธโง่ๆเหมือนอย่างเกมอื่น เพราะมันค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียว โดยหน้าไม้ธรรมดาเมื่อยิงออกไปกระทบกับพื้น หรือว่ากำแพงจะระเบิดออกเป็นระเบิดควัน ซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่โดนควัน หน้าไม้คู่เมื่อยิงออกไปกระทบกับผนังหรือกำแพง จะระเบิดออกเป็นระเบิดขนาดย่อม ซึ่งจะทำ damage ในบริเวณที่เกิดการระเบิดขึ้น ทางด้านตัวละครในเกมในเวอร์ชันปัจจุบันจะมีทั้งหมด 6 ตัว โดยจะแบ่งสายตามเผ่าทั้งหมด 3 สาย คือสายแท้งสายสำรวจ และสาย support โดยในแต่ละสายก็จะมี skill แตกต่างกันออกไป เพื่อให้ผู้เล่นสามารถใช้ตัวละครที่ต่างกันในตำแหน่งที่ทีมต้องการได้ โดยการเล่นแบบทีมจะมีผู้เล่นทีมละ 3 คน และทุกคนไม่สามารถเลือกใช้ตัวละครซ้ำกันได้ โดยตัวละครทุกตัวนั้นจะสามารถนำไปแต่งตัวใหม่ได้ ตามที่ผู้เล่นต้องการ ซึ่งไอเทมที่ใช้ในการแต่งตัวนั้น ก็จะได้รับมาจาก Battle Pass และการอัพเลเวลของผู้เล่น NPC ภายในเกม นอกจากจะมีให้เราใช้เพิ่มเลือด และฟาร์มทักษะพิเศษแล้ว ยังจะมี NPC ทหารติดอาวุธที่สามารถยิงคุณให้ตายได้ภายในชั่วอึดใจ โดยการฆ่า NPC ทหารเหล่านี้จะ drop อาวุธที่มีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง แต่ในส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ไปมีเรื่องกับเขาเท่าไหร่ เพราะ NPC พวกนี้มาถี่มาเยอะ ยิงแรงพอๆกับผู้เล่นทั่วไป และตายยากพอสมควร และนอกจากนี้การพลั้งมือยิง NPC ทั่วไปที่ไม่ใช่ NPC ทหาร จะทำให้ผู้เล่นถูกเปิดเผยตำแหน่งแก่คนทั้ง map เป็นระยะเวลาหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่เกมนี้ทำออกมาได้เป็นอย่างดี คือการปีนกำแพง การสไลด์ และการกระโดด กล่าวคือ movement โดยรวมของเกมทำออกมาได้อย่างลื่นไหล และเป็นธรรมชาติ แต่มีข้อดีก็ย่อมต้องมีข้อเสีย ปัญหาของเกมนี้คือยังมีการบังคับการ control บางจุดที่ยังทำออกมาได้ไม่ดีพอ ตัวอย่างเช่น มีหลายครั้งที่ผมกดเล็งปืนและยิงออกไป แต่ปืนนั้นมันยิงไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร มุมกล้องของเกมที่ยังมีปัญหาอยู่บ้าง กับการยิงบางทีที่มันไม่ค่อย smooth และบังคับได้ค่อนข้างยาก และการ optimize เกมที่ยังทำออกมาได้ไม่ดีมากพอทำให้เครื่องที่มีสเปคขั้นต่ำก็ยังกระตุกอยู่บ้าง เวลาเล่นเกมนี้ ถ้าให้พูดง่ายๆ BloodHunt ก็ดูคล้ายกับส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวของเกม Battle Royale High Speed รุ่นพี่ ระหว่าง Apex Legends และ Hyper Scrap ที่มีการ set up อยู่ในโลกของแวมไพร์ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว ก็แนะนำให้ลองโหลดมาเล่นดูครับ และถ้าเครื่องของใครสเปคไม่ถึงก็ไม่ขอแนะนำครับ เพราะนอกจากจะเจอความร้อนของ CPU แล้ว คุณอาจจะได้เจอความหัวร้อนที่ frame rate ของมันอาจไม่แตะ 30 เฟรมเลยก็ได้สำหรับใครที่สนใจ สามารถเล่น BloodHunt ได้แล้ววันนี้ผ่านแพลตฟอร์ม Steam ครับ ซึ่งทางเราก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วครับและถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ ถ้าพวกเรามีคลิปใหม่เมื่อไหร่ จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครครับสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ